สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูอีกหนึ่งวงจรเป็นวงจร auto ของสวิตช์ timer ตั้งเวลา เราก็จะไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเบรกเกอร์ แม็ก overload timer switch circuit control terminal สวิตช์ลูกศร 3 ทาง เราเริ่มที่แม็กประกอบลงรางตามด้วย overload เราก็จะต่อเข้ากับแม็กขันสกรูยึด L1 กับ L2 L3 แล้วก็เบรกเกอร์ด้านบนตัวนี้ก็ขันสกรูยึดตามด้วย circuit control timer switch เราก็จะ wiring สายขา 1 ของเบรกเกอร์ลายมาที่ L1 ของหัวแม็กขา 2 neutral สีฟ้าเราก็จะมาที่ L3 หัวแม็ก หลังจากนั้นแม็กก็จะจ่ายผ่าน overload L1 ของ overload ตัวนี้ก็จ่ายมาที่ terminal จะจ่ายไปยังมอเตอร์ L3 neutral เราก็จะต่อมาที่ terminal ไปยังมอเตอร์เหมือนกัน ลายเบรกเกอร์ขา 1 มาที่ L1 ขา 2 neutral มาที่ L3 ออกจาก overload L1 แล้วก็ L3 ก็จะไปยังมอเตอร์ เราไปดูชุด control เริ่มจาก L3 neutral ต่อไปที่คอย 2 ออกจากคอย 2 มาที่ขา 2 ของ timer switch แล้วก็ทำการขันสกรูสำหรับคอย 1 ตัวนี้เราก็จะต่อมาที่ขา overload ขา 95 ลายที่ L1 ต่อมาที่หัว circuit control เราไปดูสวิตช์ลูกศร 3 ทางเขาก็จะมีขา 1 ขา 2 ขา 3 ขา 4 ขา 1 กับขา 3 เราต่อคร่อมกัน แล้วเราก็จะต่อสายพ่วงออกจากขา 3 ตัวนี้ก็ขันสกรูแล้วก็จะต่อไปที่ขา overload ขา 96 ตัวนี้ ออกจากลูก circuit เราก็จะต่อสายออกมา 2 เส้น เส้นที่ 1 ก็จะมาขา 4 ของสวิตช์ลูกศร ตัวนี้เป็น manual เปิดตรง แล้วก็อีกเส้นหนึ่งออกจากลูก circuit เราก็จะต่อไปที่ขา 1 ของ timer switch ขา 4 ของ timer switch เราก็จะต่อสายมาที่สวิตช์ลูกศรที่ขา 2 เป็น auto เมื่อขันสกรูเสร็จเราก็จะไปไล่สายของชุด control เริ่มที่ L3 neutral ตัวนี้ต่อไปที่คอย 2 ออกจากคอย 2 ก็จะวิ่งมาที่ขา 2 ของ timer switch สำหรับ L1 ลายด้านบนตัวนี้เราก็จะต่อมาที่หัว circuit control เราไปดูคอย 1 ขา 1 อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อไปที่ overload ขา 95 เราไปดูส่วนของสวิตช์ลูกศรขา 1ครับขา 3 ต่อคร่อมกัน ออกจากขา 3 มาที่ overload ขา 96 ขา 4 ของสวิตช์ลูกศรก็จะวิ่งมาที่ circuit control ขาด้านล่าง ออกจากขา circuit control มาที่ขา 1 ของ timer switch ขา 4 ก็จะจ่ายมาที่ ขา 2 ของสวิตช์ลูกศร 3 ทางตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการต่อ pilot lamp แสดงผลการทำงานแทนมอเตอร์ ฟ้าก็เป็น neutral น้ำตาลก็เป็นไลน์เราก็จะทำการทดสอบระบบไฟเปิดเบรกเกอร์ เปิดลูก circuit control สำหรับสวิตช์ลูกศรสามารถที่จะเรียก manual auto เมื่อเราเปิด manual มอเตอร์ก็จะทำงานทันที ถ้าเราปรับไปทาง auto นะครับ timer switch ก็สามารถที่ตั้งเวลาเปิดปิดได้ 3 จังหวะด้วยกันนะครับ วงจร auto timer switch ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงจรและก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สามารถที่จะนำไปควบคุมการทำงานของมอเตอร์ได้หลากหลาย